สามคู่สามลีกในค่ำคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีกับทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลก็มาจัดเดินทางกันในทั้งหมดสามคู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับเปิดหัวไปที่คู่แรกเลยครับสำหรับบอลเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งนั่นเองครับเป็นคู่ฮาบิโดฟครับวันนี้เปิดมาต้อนรับการมาเยือนทางโคดิ้งนั่นเองคู่นี้เจอกันมาสองเกมหลังสุดครับจบกันด้วยผลเสมอทั้งสองเกมครับแต่แน่นอนว่าในเรื่องของฟอร์มของทีมเจ้าบ้านนะผมอย่างฮาบิโดฟเองในการแข่งขันมาห้าเกมครับชนะไปสองเสมอไปสองครับแพ้ไปหนึ่งแต่เกมในบ้านอย่างเดียวถามว่าดูมีความโดดเด่นไหมก็ใช้คำว่าโดดเด่นได้เพราะว่าในการแข่งขันมาทั้งหมดเจ็ดเกมหลังสุดครับเขาไม่แพ้ใครเลยอาจจะเสมอไปถึงสี่เกมครับชนะไปสามเกมโดยรวมก็ถือว่ามีมาตรฐานที่ใช้ว่ากลางๆไปทางดีแล้วกันแนวผมกลับกันกับทีมเยือนครับอย่างทางโคดิ้งครับแข่งขันมาทั้งหมดห้าเกมครับชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเสมอไปสองและแพ้ไปสองครับสี่เกมหลังสุดไม่ชนะใครเลยครับแล้วสองเกมที่เกมไปเยือนนั้นล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งไปเยือนฮาบิโดฟครับจบเสมอแต่ว่าเขาชนะจุดโทษมาได้ครับในบอลเดนมาร์กครับแต่วันนี้ครับต้องมาเล่นในบ้านฮาบิโดฟครับแล้วในทางฮาบิโดฟเองแล้วผมเกมในบ้านก็ถือว่าไม่ได้ดูมีความที่แย่เลยนะผมถึงจะแพ้จุดโทษมาในวันนัดที่แล้วนะครับผมแต่ผมมั่นใจว่าวันนี้ฮาบิโดฟในบ้านก็น่าจะเฉือนชนะได้ครับหนึ่งประตูมีเห็นครับตอนนี้ขอเลือกเชียร์ที่ทางฮาบิโดฟไว้ดีกว่านะครับและไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลอิตาลีลีกาโปหนึ่งกรุ๊ปบีนะครับผมเป็นคู่ตาราน่าครับเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของทางคัมโปบัสโซนั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมา head to head ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมในเรื่องของคู่นี้เป็นเป็นการเจอกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับเพราะว่าทีมอย่างตาน่าเพิ่งตกชั้นไปนั่นเองแน่นอนว่าทางตาน่าเองในการแข่งขันมาทั้งหมดห้าเกมหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยโดยการที่ชนะไปถึงสี่เกมครับเสมอไปหนึ่งเกมฟอร์มมาตรฐานดีมากๆครับแต่ทีมเยือนนะครับผมอย่างคัมโปบัสโซนะครับผมในการแข่งขันมาห้าเกมครับชนะไปสองครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสองเกมครับผมแต่สองเกมหลังสุดเขาชนะสองเกมแล้วผมนัดล่าสุดก็ชนะทางปอนทาเดล่ามานะผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องของมาตรฐานโดยรวมนะผมในการที่ต้องบอกว่าทีมอย่างตาน่าเองก็เพิ่งตกชั้นมานะผมมาตรฐานมันก็คงดีกว่าอยู่แล้วและยิ่งนัดล่าสุดที่เขาเล่นในบ้านครับชนะในเรื่องของเรนาโก้มานะผมด้วยสกอร์ถึงแปดต่อศูนย์ครับก็เป็นเกมในบ้านที่ดูมีความโดดเด่นกว่ามากๆครับและวันนี้ตาน่าเปิดมาบังคับชนะสองประตูครับกระแสดีกว่าอย่างชัดเจนครับและวันนี้ขอเพียงแค่สองประตูทุกอย่างดูสดใสครับมั่นใจว่าทีมอย่างตาน่าก็น่าจะชนะได้แบบชิวๆครับตอนนี้ขอเลือกเชียร์ที่ทางตาน่าอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับและไปดูคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลบราซิลซีรีบีนั่นเองครับเป็นคู่โกยาสครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกันมาอย่างทางซานโตสนั่นเองนะครับคู่นี้ครับ head to head ชัดเจนว่าซานโตสดีกว่าอย่างชัดเจนครับแต่ในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาเปิดมาแบบเสมอตัวเลยทางโกยาสเองนะผมในการแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดหนึ่งชนะหนึ่งครับเสมอสองแพ้ไปสองครับเกมในบ้านอย่างเดียวชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งโดยรวมมีเกมในบ้านที่ต้องบอกว่าไม่ได้แย่เลยกับการกับทางซานโตสครับที่เพิ่งตกชั้นมานะผมก็ต้องบอกว่าทั้งในเรื่องของชื่อชั้นทีมหรือจะเป็นมาตรฐานทีมครับซานโตสดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าฟอร์มของทางซานโตสเองแข่งขันมาทั้งหมดแปดเกมหลังสุดครับไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่เสมอไปสี่ครับอาจจะชนะไปสี่เสมอสี่แต่มันก็ต้องยอมรับว่าซานโตสมีมาตรฐานที่ดีกว่าครับแล้วตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาก็แข่งขันมาทั้งหมดยี่สิบเก้าเกมเนี่ยนะครับผมแพ้เพียงแค่หกเกมครับแล้วเขาชนะอันนี้ขึ้นมาอยู่ที่หนึ่งด้วยมันดูทุกอย่างครับมันต้องการที่จะเทไปที่ทางทางซานโตสอย่างเต็มตัวครับแต่ในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาครับเปิดมาเสมอตัวครับผมมองว่าวันนี้มันแอบดูแปลกๆมากเกินไปหน่อยครับวันนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างซานโตส จะมีกลิ่นอย่างแน่นอนครับแอบมีงานแน่ๆนัดนี้ขอมองที่ทางโกยานอีกหนึ่งคู่ได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จะไปเน้นๆครับผมทั้งหมดสามคู่นะครับผมตัวแรกก็เลือกเชียร์ที่ทางคาวิดีโอครับตัวที่สองครับเลือกเชียร์ที่ทางตานาน่านะครับผมตัวที่สามครับเลือกเชียร์ไปที่ทีมเจ้าบ้านนะครับผมอย่างทางโกยานนั่นเองนะครับผมใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับเราทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับเดี๋ยวนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ